ด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
วันนี้พาหลานสาวมา
ประสบความสุขความเจริญ
วงโยธวาทิต
มีกำลังกายกำลังใจที่จะร่วมกันพัฒนาหมู่บ้าน
งาน ปราบปรามยาเสพติดของตำบลเมืองเก่านะครับ
ชุมชน สังคมเพื่อให้ประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้าถาวรสืบไป
และจะเดินไปที่โรงเรียนคอน ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้โครงการในวัน่นี้
ตอนนี้เริ มงานครับ
บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ
โดยนายกหญิงนะครับผมพูด
ค่ะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดโครงการวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2567 ณ บัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานนำกล่าวคำปฏิญาณครับ
ค่ะเนื่องในปี 2567 เป็นปีมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ และเนื่องในวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งประเทศไทยได้มุ่ง มั่นรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเป็นการแสดงเจตนารมณ์และพลังร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้กรอบแนวคิด รวมพลังไทย สร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มหาราชา อันนำไปสู่จุดมุ่งหมายเพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้านางสาวรัมภมาศ ทีฆธนานนท์ ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลเมืองเก่า เป็นผู้แทนของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนจังหวัดขอนแก่น ขอประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด และขอเชิญทุกท่านร่วมกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน ข้าพเจ้า นางสาวรัมภมาศ ทีฆธนานนท์ ขอจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จะร่วมทำความดี เสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา อย่างสุดกำลัง เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน ปฏิบัติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดทุกชนิด ไม่ผลิต ไม่ค้า ไม่เสพ หรือให้การสนับสนุน ขอร่วมเป็นพลัง ในการต่อต้านยาเสพติด เฝ้าระวังยาเสพติด ในครอบครัว ชุมชน และสังคม ร่วมแก้ไขปัญหา ยาเสพติด เพื่อสังคม และประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ครับในการนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมาศทีฆธนานนท์นะครับท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลเมืองเก่าครับวันนี้ได้ให้เกียรติเป็นประธานนะครับพิธีเปิดโครงการขออนุญาตบันทึกภาพด้านหน้าครับเรียนเชิญหัวหน้าส่วนครับด้านหน้าตรงนี้นะครับช่างภาพยืนบนเวทีก็ได้ ช่างภาพครับ เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการองค์กรนะครับ องค์กรไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเทพศิรินทร์ขอนแก่นโรงเรียนอื่นๆนะครับ ตัวแทนจากสถานีตำรวจครับ พระบรมฉายาลักษณ์ มาถ่าย บันทึกภาพร่วมหน่อยครับ
งานปราบปรามยาเสพติดวงโยทุกอาทิตย์ของหลานสาว
นับไหนครับ นะกล้องไหนครับ ขออนุญาต
โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะครับ
ชูกำปั้นทุกท่านครับชูกำปั้นทุกท่านนะครับ เสียงไม่เข้าก็จริงแต่เราจะเฮ่นะครับ1 2 3เฮ่ ทันไหมครับช่างภาพ ทันอยู่นะครับทันอยู่นะครับขอบพระคุณท่านรพมาศทีฆธนานนท์หัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านปลัดเทศบาลท่านรองปลัดเทศบาลนะครับท่านผู้อำนวยการกองหัวหน้าสำนักปลัดและตัวแทนจากทุกโรงเรียนทุกองค์กรครับนะครับลำดับต่อไปนะครับเราจะเป็นการร่วมเดินรณรงค์กันไปตามเส้นทางนะครับเราขออนุญาตปรับเส้นทางนะครับปรับเส้นทางนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการร่วมรณรงค์จริงๆนะครับเราจะใช้เส้นทางที่มีพี่น้องประชาชนเห็นการแสดงออกของเรามากที่สุดโดยจะออกจากศาลาแห่งนี้นะครับเลี้ยวซ้ายถนน ใกล้ๆนี่นะครับเลี้ยวซ้ายแล้วเดินไปตามเส้นทางแล้วก็